รู้ไหมครับว่าภูเขาบางที่ที่เราไปเที่ยวหรือว่าเราไปถ่ายรูปด้วยเนี่ยอาจจะเป็นของปลอมภูเขาหรือว่ายอดเขาในธรรมชาติบางแห่งที่อยู่ตามสถานที่ท่องเที่ยว เกิดจากหลายปัจจัยของกระบวนการทางธรณีวิทยา เช่น การชนกันของเปลือกโลก การเคลื่อนตัวของรอยเลื่อน หรือการสะสมและการกัดเซาะของตะกอนซึ่งทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาหลายล้านปี แต่ว่าคุณอาจจะต้องช็อกเมื่อรู้ว่าภูเขาหรือว่ายอดเขาในธรรมชาติบางแห่งเนี่ยเกิดขึ้นจากน้ำมือของมนุษย์ ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเป็นภูเขาที่ถูกสร้างขึ้นจากปูนแล้วก็โครงสร้างของคอนกรีต ซึ่งอาจจะใช้ถ่ายหนังหรือว่าใช้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ส่วนนี้คือที่จีนครับยอดเขาที่สูงที่สุดของภูเขาวูทอง ที่เมื่อคุณไปยืนแล้วก็ถ่ายรูปเนี่ยคุณจะสามารถมองเห็นเมืองเซินเจิ้นได้ทั้งเมือง มันถูกเปิดเผยโดยบังเอิญโดยนักท่องเที่ยวที่ไม่ได้สนใจป้ายที่บอกว่าห้ามขึ้นไปตรงจุดนี้ เมื่อเขาขึ้นไปเนี่ยเขาก็พบกับความลับว่าไอ้ยอดเขาก้อนหินเนี่ยมันเป็นของปลอมที่มนุษย์สร้างขึ้น และนี่ครับคุณอาจจะต้องทึ่งที่สุดเมื่อคุณรู้ว่าที่เยอรมันเนี่ยมีโครงการจะสร้างภูเขาที่มีความสูงถึง หนึ่งพัน เมตร กลางกรุงเบอร์ลิน ซึ่งมันมีชื่อว่า The Berg มันจะถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์แล้วก็ที่อยู่อาศัยของสัตว์นานาชนิด และก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนของคนในเมืองด้วย ในเมื่ออยากมีภูเขาใหญ่ๆเนี่ยก็สร้างมันขึ้นมาเองเลยมนุษย์สมัยนี้ แบบนี้ในอนาคตเนี่ยเราอาจจะมีภูเขาที่ถูกสร้างขึ้นจากฝีมือของมนุษย์เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้างครับ